สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 10 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ พี่น้องคะในคลิปนี้ค่ะ เป็นแนวทางเลขขันน้ำมนต์นะคะเพิ่นเอาน้องแมวมาเฮ็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาตัวเลขของปู่ยาเทวดา เลขน้องแมวคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เออเรื่องพ่อเด้อเบิ่งแล้วรวยchannel แม่งครับตัวประเทศ
ค่ะปู่วันนี้ก็มาถามคือเก่าค่ะปู่วันนี้เห็นปู่ส่งเขามาให้ค่ะ
ยิบ เออต้องลงแมวมีตอบว่า
ค่ะ เอาน้องแมวมาเฮ็ดตั้งหมู่บ้านวัดติค่ะปู่
อืม
จ้า
แมวให้ผมว่า
ค่ะ
งามเนาะขึ้นงามเลยเนาะ เพิ่นเห็นจักเทีย
เพิ่นมาแต่ไสค่ะปู่
อยู่นี่ล่ะอยู่สารคามบ่นี่ล่ะ
โอ้อยู่สารคามแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เคยมาจักเที่ยบ่ค่ะปู่
บ่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเลยผมว่า
ค่ะ
เบิ่งคลิป
ก็เลยมาติค่ะปู่
ตึก ตึกตั้งงวด6 690นำพุ่นล่ะ
โอ้ เพิ่นถึงสามตัวติคะงวดนั้นค่ะปู่
อืม
ป๊าด
คนเบิ่งคลิปอัน เงิน รอหา
ค่ะ
น้องแมวนี่ เบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็เล่นอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ เด้อ บ่ได้มา
ค่ะปู่ ก็เลยมาติค่ะปู่
เบิ่งคลิปซุ่มมันสั่งยาล่ะ
ค่ะ
ขอเบอร์โทรนำซุ่มสั่งยา
ค่ะ
มันอยู่เนี่ยมันอยู่ รอบปทุมรัฐนี่นะ
ค่ะปู่
เขตสารคามเขตร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
อ๋อค่ะปู่
ประมาณ10เว้ย20พุ่นละ20โล
20 โล
ประมาณ20 10 30พุ่นละ
อืมก็บ่ไกลปานใดนะคะปู่ก็บ่ไกลกันปานใดนะคะ
เออเสื้อมอดปูเนี่ย
ค่ะ
ตัว ฝนตกฝนตก มาเช้าเองก็ตกมันก็ตก
อันตัวปู่ก็ว่าอยากให้ตกอยู่บ่แม่นบ่คะปู่
เออ
ว่ามันแห้งมันแล้ง
มัน
ตอนนี้ตกอยู่บ่คะปู่นี่
เศร้าแล้วหัวก็เศร้าไปเนี่ยจืดๆอยู่นี่
เออค่ะค่ะ
ฝนตก
จ้า เพิ่นได้ตัวใดล่ะคะปู่น้องแมว
ได้8 9 4ด้วย
894บ่คะปู่
เจ้าเนี่ย
เอ้าอันมันคือบ่ค่อยได้ยินเสียงค่ะปู่
อยู่บ้านใกล้
โอ้เป็นเสียงขาดหายนะคะปู่บ่ได้ยินเสียงชัดค่ะ
ได้ยินไปมั้ย
ได้ยินแล้วค่ะบัดนี้
เออจะมาว่า
ค่ะ
894
เอ้า894 94ก็คือมันคือของครูจันทรแท้ค่ะปู่
เออมันกับอยู่ใกล้กันเราก็ขอไปเบิ่งเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าคือกันอยู่บอกอยู่
ค่ะ
มันที่เรามันได้ที่เขาที่ละ
ค่ะปู่ เนี่ยแล้วมันก็คือของอันคำนวณของปู่ตั้งแต่แรกเลยนะคะปู่อันปู่ของปู่นี่มัน394นะคะปู่
โอ้เลขตัวนี้ เขาเจ้ามากกว่าคักเลยเขาเจ้าว่า สิไปหาซื้อไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
894ของผู้จัดท่อน94 92เนาะ
94ค่ะ94แล้วก็ปู่เอาใส่8มาใส่ทั้งหน้าพร้อมของครูจันทรนี่ค่ะปู่
แต่ใส่เดียว8นี่คือพระเนาะผู้เกี่ยวพระเลย
แม่นค่ะปู่
ก็บอกตอนนั้น มีออกสี่คนไปจำวัด
ค่ะ
ที่จำศีลคือพระสององค์ ก็เรียกว่าศาสนาบ่เสื่อมแต่ว่าคนเสื่อมศาสนาก็จมไป
ค่ะ
วัดคันว่า แม่นี่คันว่าเจตมานี่หาวรัดโดดได้คน
ค่ะ
ขึ้นน้ำมั่วขึ้นปั๊บนี่หาว่ามาจากนอกตัวกัน
<laughs>
มารับสิ่งก็รถแม่รถอย่างนี้บ่ย
ตาซื่นมาก่อนคุณล่ะค่ะปู่
ตื่นมากอก <laughs> ก็เลย
ค่ะ
ศาสนาบ่เสื่อมหรอกแต่ว่าคนเสื่อมมาเสือหั่นน่ะ
ค่ะ
หมกไอ้ที่ดังๆเนี่ยมันแล่น ผมกันเนี่ย
ค่ะปู่
หมองน้อยๆเนี่ยก็บ่กล้าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่อยาก สร้างบ่อยากแปลงเนี่ย
ค่ะ
หาบิณฑบาตกัน เจ้าได้ว่า วัดอนาถา
ค่ะปู่
อนาถาก็ปู่นี่ล่ะปู่ก็บ่ดังดอกแต่ว่าโยมมันก็มาเรื่อยอยู่มา เอาน้ำมาถวายน่ะมันสิว่าก็ รู้จักมาจาก YouTube นะเพิ่นว่า
โอ้ปู่บ่ดังจังไดเนาะปู่นี่คนก็รู้จักเบิดประเทศนะคะปู่ของปู่ก็ได้
เออดังเลยเด้
ก็ดังอยู่แล้วก็ตัวเลขก็ได้ทุกงวดอยู่นะคะปู่ของปู่
แต่ว่างวดว่าหันที่คิดนี่24เขาเจ้าได้อยู่ได้เชียงใหม่มาโทรมา
ค่ะ
เพิ่นเอา24เอาตัวกลางตัวกลางนี่มันเคยถือสามตัวคือ951พุ่นนี่เนาะ
ค่ะปู่
จำได้เด้ผู้จำได้
ค่ะ
เอออันนี้ครับ งวดนี้ยันสี่ทิศนี่มันก็มีหยังนะ มันก็เบิ่งว่าจำบ่ได้เด้
ยัน ยันสีทิศ นี่เด้อค่ะปู่แถวแรกนี่มัน แถวแรกนี่184ตัวกลางนี่เป็น2ค่ะ
นั่น
แล้วก็แถวล่างนี่963ค่ะปู่
เอ้ยมีหมดเลย94
ค่ะห่วย
894มีหมดเลยเห็นบ่
แม่นค่ะปู่
โอ้นั่นแม่น894 8 894แล้วก็294
ค่ะ
นี่ละเขียนไว้สองตัวเลย
894กับ294นะคะปู่
เออมันอยู่ในยันนะ
ค่ะ
อยู่ในยันปูปูมันยางมาเบิ่งยันมาหั่นล่ะ
ค่ะ
มันเข้าเด้มันเข้า งวด หกยังก็690น่ะซับบ่เด้
ค่ะปู่ มันก็เข้าอยู่เรื่อยเนาะค่ะอันยันนี่นะคะปู่
โอ้ยเขาเรียกอยู่เรียกมันแบบอาเทียกับปากงวดเดียวก็นำเขาคือกันล่ะครับเลข
แม่น
แต่บ้านปูก็ เขาเรียกเรื่องว่านี่ก็เลขประจำวันก็มีหนังมีหนึ่ง
แม่นค่ะปู่ มีหนึ่ง
มีหนึ่งมีแปดมีสี่
มีหนึ่งมีแปดมีสี่ตัวรองก็มีหกมีสี่มีห้าค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันหมด
ค่ะ
ถือข้างว่านี่ติดสามตัวบอก FC หาซื้อลอตเตอรี่แล้วจะผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีว่าสิมา
ค่ะปู่
นี่ผู้ที่ไล่เบิ่งกันเลขดับปูเด้อให้เบิ่งให้ฟังเด้อ
ค่ะ
ปูเฮ็ดมาตับ แต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จาก10งวดนี่11งวดก็ได้นี่11งวดหาอัน055ไหม
ค่ะ
เนี่ยตัว055พุ่นเนี่ยอ้วนตัวนั้น ตัว0 0นั่น0นั่น97
ค่ะ
097ไล่ลงมาลงมาจนว่ามาฮอด 757จังซี่แหม
ค่ะปู่
990จังซี่มันออก990ออกกลาง14พุ่น ปู่เฮ็ดมาเด้แถวนี้ปู่มาหมดนี่
ค่ะ
อยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17งวด
ค่ะ
ใบนี่ว่าต่อใบนี่ปู่เฮ็ดมา17งวดนี่ดับหมดตลอด
อืมค่ะปู่ ดับบนล่างเลยบ่ค่ะปู่
หลักหน่วย หลักหน่วยบนอย่างเดียวเด้นี่
ค่ะ
เนี่ยเห็นบ่บนอย่างเดียวปู่บอกให้
โอ้โอ้ค่ะปู่
เดียว หลักบนอย่างเดียวหลัก หน่วย
หน่วยบนอย่างเดียว17งวด
เนี่ย
ค่ะ
บอกแอฟขี้รถเห็นบ่ดับตลอดเด้นี่
ค่ะ งวดนี้ดับสองหน่วยนะคะปู่
ดับสองเขาบ่เอา992เขาบ่เอาเขาเอาล่างก็ได้เด่นล่าง
จ้า
9229นี่อาจเป็นล่างเนี่ย
ค่ะ
นี่คือมาอีกแล้วโอ้ฝนก็ตกดีแล้ว
อ้าวก็ดีตัวค่ะปู่
เขาเจ้าสิบ่ได้วัดเขานี่แล้ว
ค่ะ
นี่อันนี้คือดับมันตัวดับอยู่อีหลีดับ ผู้เฮ็ดมา20งวดก็ลงมึงก็20งวดนี่
ค่ะ
เพราะว่า อันดับของเลขมันแน่นอนอยู่ดับหลักหน่วยบนอย่างเดียวล่างบ่เกี่ยว
ค่ะ
ดับมาแต่ว่าหลักร้อยหลักสิบนี่บ่ดับเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหลักหน่วยอย่างเดียว
ค่ะ
ดับเพราะว่าดับบาดเสียวนี่ <laughs> นะเรียกกัน ใกล้จบไปล่ะ
ใกล้จบแล้วปู่คะครูจันทรบ่ได้มาเหรอคะเมื่อคืนเนี่ย
บ่ได้มาพูดถึงทอด
อ๋อพอดีเวลาเลยค่ะปู่9 นาที10 นาทีค่ะ
ปู่ก็เสียงเบิ่งล่ะบ่ได้แต่ว่าปู่เลยมาเสียงเบิ่งเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
เสียงเบิ่งนี่ มัน เขาเจ้าล่ะมา บอกแม่มาบอกว่า เขาแล้วเขาแล้วว่าซั่น
อืมค่ะปู่
น้องแมวเขาแล้วเขาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
บอกซ้ำใส่หูกระซิบใส่หูน่ะว่าเขาแล้วแล้วว่าซั่น
ค่ะ
มันจำวัดแล้วจำวัด กับว่านี่ รับได้ภาวนาจำวัดปู่กับผู้โทฮอดโปรตีนฮอดหัวพี่เด้ผู้ลงผู้ขึ้นฮอดเส้นผมกลางหัว
ค่ะ ค่ะ
ลงไปพุทโธจนว่าหลับพุ่นเด้
ค่ะ
ผู้ภาวนาอยู่ตลอด เลย ร่างกายก็เลยแข็งแรงนะภาวนาพุทโธพุทโธ นี่ล่ะก็เลยว่าเขาแล้วเขาแล้ว894
ค่ะ
894เอาเลย รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับซี่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้รถ จักใบสองใบเนี่ย ขี่ตัวฟองแล้วก็เป็นเศรษฐีเนี่ย
ค่ะปู่
น้องแมวซอย
ค่ะ
เคยได้เคยนั่นน้ำอยู่เนี่ยน้องแมวก็เลย
แม่นค่ะปู่
FC นะ FC พิจารณาเบิ่ง เลขน้องแมว น้องแมวสามสีคนนี้
ค่ะ
แต่คนใดมากคนเหนือว่าโชคอยู่บ่เศร้า
ค่ะ
ลองแรกซ้ำ
อืมค่ะปู่
ฉันไปทางเบิ่งหรอกว่า เพิ่นเอามาจากมันก็ได้เก็บซ้ำเก็บก่อน
ค่ะ
เหี้ยไม่ได้แต่ดอกไม้คันดอกไม้ แต่ถ้าไปที่แรกก็อยู่ ของโทรศัพท์บ่ได้ไปนำไหมโทรศัพท์สั่น
ค่ะปู่
เมาที่บ่เจ็บ ตาไปเรียกได้ยินเสียง แล้วก็ให้ยับจี้เด้อผู้ทุกคนมีความสุขความเจริญ บ่มีโรคมีภัย แต่มีแต่ ร่างกายแข็งแรง ต่อสู้ ไปเรื่อยๆหาเงินหาคำ
ค่ะ
ยากเรื่อยๆก็ยากเรื่อยๆเงินคำมันเป็น เจ้าพญาใหญ่เด้เงินคำกับแก้ว
แม่นค่ะปู่
หาเงินเด้เอาจังไปแลกก็บ่คือเงินเด้
ค่ะ
เงินไปแลกก็มันดี นะอยู่เย็นเป็นสุข งวดนี้ดับก็ดับสอง
ค่ะ
จอสิดับบ่ดับก็บ่ฮู้คือกันนะปู่ก็เฮ็ดไปตามสูตร
ค่ะ
บ่ได้อยากเฮ็ดอยากเรียนแบบ ปู่ก็บอกให้หลัก เพราะมันตั้งรถมันออกมาหลักใดหลักหน่วย FC ก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ
ค่ะ
เอาหลักหน่วยเฮาจะบ่มันออก กัน หัวมันออก3มาล่ะ
ค่ะ
เขาก็ตั้ง3เท่า3เท่าไหร่ลงไปเลย3 4 5 6 7 8 9 0 1 2ใช่ไหม
นับไปจักหน่วยค่ะปู่นับไปเท่าไหร่คะ
นับไปถึง10ตัว10บอกใส่แล้วกันมันเหลืออยู่แถวละ3แถวละ3เป็น9ตัวไหม
ค่ะอ๋อ
3 3แล้วก็4หางใช่ไหมนี่ได้แถวนึงเหรอ
ค่ะ
แล้วก็6 7 8เดี๋ยวแถวที่2 9 0 2 9 0 1 2ไหม
อืมค่ะปู่
9 0 1สินะ2ตัวตัว2ก็ตัดออกที่ว่าเขามูไหม
จ้าปู่
แปลว่าดับสินะ
ค่ะ
ผู้เฮ็ดสูตรของผู้ได้ผู้เรียนเองเนี่ย
จ้าปู่
พี่ครูบาอาจารย์เนี่ยผู้เรียนเองเนี่ย
ค่ะ
คือว่าเอาตัวมันออกมา เฮ็ดตัวดับ
ค่ะ
คือเอาหลักหน่วย
ค่ะ
กับซี่ก็เฮ็ดให้ผู้เจ้าแจกวิทยาทานไปรอดว่าปูว่าแพงได้สูตร
ค่ะ
ผู้ใดอยากเฮ็ดไว้บัดนี้มันคำมัน ดับหรอกเฮาบ่อยากซื้อเฮาอยากเอียงไปเฮาซื้อกลางสินะ
อ๋อค่ะปู่
สนใจครับ ผลมันก็ดับมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะปู่ดับมาเรื่อยดับอยู่เรื่อยนะคะปู่ดับอยู่ตลอดนะคะปู่ จ้า
มีความสุขความเจริญเด้อ FC เด้อแอดมินก็เดินทางปลอดภัยให้สุขๆมันวันที่16นี่ละมิถุนายน
ค่ะ จ้าปู่
จะได้ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังก็มีเงินซื้อปุ๋ยก็เห็นนะ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะ ปู่ยาเทวดาเป็นเลขน้องแมวนะคะ เลขน้องแมวได้มานะคะ ปู่ลาวจับคู่ให้ค่ะ 894 กับ 294 นะคะ พี่น้องคะ 894 กับ 294 ค่ะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะ 94 นี่ตรงกันกับสูตรปู่หลายปู่นะคะ ตรงกันกับครูจันทรพร้อมนะคะ พี่น้องคะ จังใดก็ให้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับแนวทางในคลิปนี้พี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานๆ ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ